สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเอ่ย
เอ่ออานันต์ครับ
อนันต์ใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของรีโว่คันนี้ใช่ไหมฮะคันนี้ สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปดเอ่ย
สองจุดแปดครับ
สองจุดแปด ทำไมถึงเลือกรีโว่ครับ
ชอบครับแรง
ชอบชอบใช่ไหม
ฮะมันมัน
เคยใช้โตต้ามาก่อนแล้วหรือยัง
มันไม่ต้องแต่งอะไรไงมันเดิมก็ใช้ได้เลย
การันตีเลยนะรีโว่ก็สายแรงอยู่แล้วใช่ไหมคันนี้ออกมาได้นานแล้วหรือยัง
ครับ ได้หกเดือนเองครับ
หกเดือนใช่ไหมฮะอือหือ ล้อหน้าไม่ได้ปรับแต่งอะไรมากมายเนาะคันนี้ที่ปรับแต่งใส่คอกใส่กระทะล้อหลังมานี่คือเราเอาไว้วิ่งอะไรครับ
เดิมโรงงานเลย เนี่ยครับวิ่งกันที่เนี่ยครับ
วิ่งส่งกุ้งใช่ไหมฮะโอ้แล้วก็เป็นสายรับจ้างใช่ไหมครับ
ครับอืม ครับ
อือหือพออยู่ได้ไหม
ก็ได้เลยครับ
พอได้ใช่ไหมโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะเนี่ยผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะคอกนี่ซื้อมาจากร้านไหนครับเนี่ย
ครับสมพงษ์ราชบุรีครับ
สมพงษ์ราชบุรีข้างหน้าเป็น ข้างหน้าเป็นเลดนะครับนี่ ข้างหน้าเป็นแซมเลดเลยสวยนะครับแล้วก็จะมาด้านหลัง นี่ด้านหลังก็ตัวที่เหยียบนี่ก็จะเป็นเลดเหมือนกันครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแป๊บนะฮะ เสาจะมีเลดหนึ่งต้นนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูอย่างนี้เราเอามาบรรทุกนี่คือกระบะเราต้องดามไหมครับ
ไม่ได้ดามครับอันนี้
ไม่ได้ดามนะฮะอืมเราบรรทุกหนักไหม
สามตันกว่าครับเต็มที่ก็สี่ตัน
อืม เหรอ
ฮะก็แต่ไม่ไกลมากก็
เราวิ่งใกล้ๆ
ครับในแปดริ้วนะฮะ
อ๋อก็คือ
ก็มีส่งไปส่งก็จะใส่ไม่มาก
อืมกระบะไม่ต้องดามมันก็ไหวใช่ไหมครับอ๋อคอกนี้ราคาเท่าไหร่นะ
เอ่อ
จำได้ไหมฮะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดเนาะอืมมากระทะล้อเนี่ยกระทะล้อนี่ร้านลูกพี่แล้วแน่เลย
ใช่ครับที่นี่เลย
ใช่ไหมฮะ เท่าไหร่คู่ละ ลูกพี่คิดสี่พัน
ครับ
<laughs> โอเคนะฮะเนี่ยเป็นเพลาเดิมนะครับก็ใช้ได้
ยางเยียงร้านลูกพี่เลย
อืม
แหนบสั่งมาใส่ชุดนี้เลย
อ๋อทั้งยางทั้งกระทะนะฮะก็ใส่ร้านลูกพี่นี้ได้เลยนะครับนี่ฮะเออเป็นขอบเท่าไหร่เอ่ยผมมองไม่เห็นเป็นขอบสิบสี่ใช่ไหมฮะ
สิบสี่ครับ
อือหือ ขอบสิบสี่เนี่ยกระทะเขาสวยมากเลยนะครับอันนี้เป็นกระทะเพลาเดิมนะเพลาเดิมก็สามารถใส่กระทะบรรทุกได้นะครับแล้วก็ออฟเขานี้ก็ล้นล้น สวยนะผมว่าสวยนะครับกระทะทรงนี้สวยมากเลย นี่ แหนบก็ เสริมมาประมาณแค่สี่แผ่นนะครับแล้วก็มีของเดิมประมาณสาม อ่าแหนบประมาณสี่หรือห้าเนี่ยแหละก็มีของเดิม มัน กำลังสวยเลยเนาะ ขนาดนี้เคยจัดหนักได้เต็มที่ประมาณเท่าไหร่สี่ตันฝ่านี่เคยใส่มาแล้วฮะ
ครับก็สี่สองถัง ก็ประมาณนี้ครับสี่สี่ตันนิด
อ๋อ ก็ใส่ได้เนาะ อืมทรงรีโว่นะฮะนี่ฮะโอ้โห เขาทำมาสวยมากๆเลยรถเขานะฮะดูล้อหลังดิเนี่ยถ้ากระทะ ตัวนี้นี่บอกได้เลยว่าล้อออกมาสวยมากนะครับ อือ อันนี้เบอร์สี่สิบเก้านี่ปัจจุบันถึงเบอร์อะไรแล้วเนี่ย
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อยใช่ไหมโอ้
แค่หนึ่งร้อยครับ
เออเออเอออ้าวสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะถึงมานี่ อ๋อเหรอแล้วทำไมรู้ผมอยู่นี่ล่ะ
ผมแกะเอาพี่
แกะเอาอะแกะ จี พี เอส
แกะ
หรือว่า
จากคอมเมนต์มีคนบอกว่าพี่มาถ่ายที่แพ
อะไรอ้าวเหรอโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวค่อยคุยกันนะอืมสุดยอดนะฮะนี่เบอร์
สี่งาม
สี่สิบเก้าครับนะฮะสุดยอดมีโตโยต้ากระบะบรรทุกด้วยนะฮะนี่ครับโอ้โห ขอดูช่วงล่างนิดนึงนะครับช่วงล่างเขาจะมีโช้คไฟเอ๊ะเขาชอบใส่โช้คไฟกันนะนี่ขนาดเพลาเดิมนะเนี่ยเขายังใส่โช้คไฟกันสบายๆเลย
เตรียมชุดรอเพลาลอยฮะ
อืมอ๋อว่าเราเตรียมไว้เผื่อในอนาคตเราจะได้ใส่เพลาลอยใช่ไหมครับ ตรงเตงเขาก็เปลี่ยนเป็นวูดเหล็กนะครับนี่ให้ดู อืมอ๋อในอนาคตเราจะใส่เพลาลอยใช่ไหมฮะดูไว้ยังว่าเราจะใส่เพลาลอยยี่ห้ออะไรดี
ครับช่างนบครับ
ชนบเหรอ
ครับ
อ๋อจะไปตราดเลยใช่ไหม
ตามพี่ไก่มาแล้ว
อืมสุดยอดขอบคุณมากๆเลยนะฮะนี่ฮะอยู่ตรงนี้เขาเรียกแปดริ้วหรือยัง
แปดริ้วครับ
ใช่ไหมฮะอ๋ออยู่แปดริ้วนะฮะจะไปใส่เพลาลอยเอ๊ะปกตินี่คือ อันนี้คือเป็นชุดผ้าใบ
ครับเอาไว้เวลาขนกุ้งมาคัดที่แพเนี่ยฮะ
อืมเราจะต้องคุมผ้าใบด้วย
ขึงผ้าใบแล้วก็ใส่กุ้งมาเลยครับ
ก็ก็คือกองใช่ไหมกองพื้น
ไม่ หากองกองมาเลยฮะ
อ๋ออันนี้เหมือนเป็นงานทอยใช่ไหมฮะอ๋อเราต้องมีใช่ไหมฮะอืมใส่งานรับจ้างตรงนี้เนี่ยผมถามวิ่งตรงนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ฮะ เพิ่งปีแรกเลยครับที่เนี้ย
อืมแล้วใครแนะนำมาครับ
เสียนะครับลูกพี่ครับนะ
อ๋อเขาชวนมาใช่ไหมฮะก็อยู่ได้ใช่ไหมครับรายได้ก็พออยู่ได้เนาะพอได้ผ่อนรถพอได้กินได้ใช้
ชวนมาครับ ครับ ได้เลยฮะ
โอ้สบายมากเลยนะฮะเพราะรถเนี่ยปรับแต่งก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่เลยนะฮะซื้อคอกมาแล้วก็ซื้อกระทะมาแล้วเราก็เอามาปรับแต่งเรื่องใส่แหนบใส่โช้คเพิ่มเข้าไปนะครับ
ได้เลย
อืมก็ถือว่ายังไม่ได้ใส่เพลาลอยแต่ว่าในอนาคตก็น่าจะได้ใส่เนาะเพราะคิดว่าถ้าเราบรรทุก ใส่เพลาลอยมันก็มั่นใจกว่า
ครับใช่
อ่าเผื่อไว้เผื่อไว้ในอนาคตนะครับเขาก็แหนบเนิบอะไรก็มีหมดแล้วนะครับนี่ฮะเครื่องยนต์เราปรับแต่งไหม
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะไม่ชอบแรงเหรอ
มันก็พอพอใช้ได้อยู่แล้วครับความแรง
เออเออเอออ๋อความแรงแค่นี้มันก็ได้แล้วใช่ไหมเคยเหยียบสุดไหม
ก็ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบนะนั่นแหละ
เหรอได้ใช่ป่ะ
ครับ ได้ฮะ
โอ้สองจุดแปดเขาไม่ธรรมดานะเนี่ย
ออกจากศูนย์มาก็เหยียบเลย
<laughs> คือพังไม่กลัวเพราะว่ารถรับประกันอยู่แล้วใช่ไหมรถจากศูนย์เนาะโอ้โหสายรีโว่นะฮะที่ชอบโตต้านี่คันที่เป็นคันเก่าหรือว่าที่มีอยู่แล้วคือใช้โตต้ามาแล้ว
ครับใช้ใช้ใช้มาตลอดเลยฮะ
อ๋อ เราถึงชอบด้วยเอ๊ะเวลาที่เราไปออกรถนี่เขามีส่วนลดให้ไหมครับถ้าเราเป็นครอบครัวโตต้าอย่างเงี้ย
มีครับแสนหนึ่งฮะ
มีแสนหนึ่งเลยเหรอ
อืม
โอ้โหทำไมเยอะจัง สุดยอดนะ โอ้โห เอ๊ะอย่างนี้ทำยังไงถึงมันจะหลุดอ่ะ
เออมียาขัดครับ แต่เดี๋ยวผมจะขัดแต่อีกหน่อยจะเปลี่ยนได้เป็นสแตนเลสไงทีแรกลืม ลืมไปไม่ได้คิด
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ฮะ
อืมถ้าเป็นฉากเลสจะโอเคกว่าใช่ไหมครับ
ครับก็จบเลยฮะ
อ่านี่ผมจะให้เพื่อนๆดูนะว่าสำหรับคอกนะครับนะคอกเนี่ยเขาจะมีคอกฉากเลสกับคอกฉากธรรมดานะครับเหล็ก
อืม งานไปเป็นพวกอาหารทะเลพวกนี้มันต้องเป็นฉากสแตนเลสนะฮะ
อ่าเขาก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงตรงที่ว่าถ้าโดนน้ำเยอะๆหรือว่าอ่าโดนน้ำอาหารทะเลเนี่ยนะครับเวลาที่เขาเป็นสนิมเนี่ยเขาจะไหลลงมาอ่า ไหลลงมาโดนตัวรถแล้วจะทำให้รถเราเหลืองนะครับล้างไม่ออกนะถ้าล้างธรรมดาไม่ออกนะครับจะต้องใช้น้ำยาขัดนะครับแต่ ผมใช้เป็ดขัดครับ
ครับเป็ดอะ
เป็ดก็ออกครับ แต่อย่าให้เป็ดอยู่นาน <laughs> ถ้าเป็ดอยู่นานเดี๋ยวเรียบร้อยครับ <laughs> สีออกด้วยนะครับนะฮะเป็ดนี่นาทีเดียวออกหมดเลยนะครับ แต่ว่าอย่าให้อยู่นานนะครับเนี่ยจะเป็นคราบเห็นไหมครับ จะเป็นเหลืองๆ เพราะว่าถ้ารถวิ่งอาหารทะเลนะครับ ส่วนมากที่เขาจะต้องใช้คอกเลดหรือว่าฉากเลดกันเนี่ย เพราะว่าเขาป้องกันเพื่อไม่ให้สนิมมันเกิดนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไปหาอู่ที่เขาปรับแต่งให้เราได้เนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เขาก็จะใช้หินเจียเจียออกเลย แล้วก็เปลี่ยนเอาฉากเลดใส่เข้าไปก็น่าจะเพิ่มตังค์อยู่ประมาณ สองพัน แหละ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณนั้นนะครับ ใส่ฉากเลดก็ดีนะครับ น้ำจะได้ไม่เลอะเท่าไหร่นะครับ นี่ล้อสวยเลยนะครับ ล้อสไตล์นี้ เอ๊ะความกว้างเท่าไหร่
แปดแปดนิ้ว
ความกว้างเท่าไหร่แปดนิ้วเหรอ
แปดนิ้ว
อ๋อแปดนิ้วใช่ไหมฮะ แล้วขอบสิบห้าล่ะ ความกว้างเท่าไหร่
แปดนิ้วเหมือนกันครับ
แปดนิ้วเหมือนกันใช่ไหมฮะอ๋อ
แปดนิ้วตั้งหน้ากว้างสุด
อืมอืมอืมโอ้โห เนี่ยล้อถึงออกมาล้นๆกำลังสวยนะครับ ขนาดนี้กำลังดีนะครับ นี่ดูดิ ถ้าออกมานี้ก็ออกมากว่านี้ก็ตั้งขวดน้ำได้แล้วนะฮะ ขนาดนี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ครับกำลังดีครับ
ก็ถือว่าสวยเนาะ
ครับ
นะครับ ผมว่ากำลังดีนะ
ไม่ไม่โผล่มาก
อืม เดี๋ยวผมขอถามนิดนึง ล้อหน้าที่เรายังไม่ได้ปรับแต่ง ในอนาคตจะปรับแต่งไหมครับ
คิดว่าไม่ครับชอบชอบอย่างเงี้ย
ล้อนี้วิ่งได้ใช่ไหมมันเลื้อยมันอะไรไหม
ครับ ไม่ฮะ
หรอ
อืม
อืม เคยเคยใส่ล้อสิบแปดล้อสิบเจ็ดอะไรอย่างงี้ไหม
เคยเคยใส่เพราะก่อนผมว่ามันมันวิ่งอันนี้ล้อเดิมเพราะมันวิ่งดีกว่า <laughs> นิ่มกว่าด้วย
<laughs> พูดง่ายๆว่าล้อเดิม
ครับ
นะครับ แต่ก็เคยใส่ล้อที่เป็นล้อสิบเจ็ดล้อสิบแปดมาแล้ว
ฮะ
ล้ออันนี้ดีกว่า
ครับล้อเดิมเดิมทนจังเนี่ย
โอ้โห เดิมเดิมทนจังนะ แล้วมันรูดได้ด้วยเนาะข้างหน้าเราปรับแต่งไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ครับเดิมเลยครับ
อ๋อ ก็คือเรายังไม่ได้ใช้ตัวโหลดอะไร ยังไม่ได้โหลดโช้คใช่ไหมฮะ
มันเวลาบรรทุกมันไม่ได้เชิดครับก็เลยไม่ได้โหลดนะฮะ
อ๋อเหรอ อือหือดูดิข้างหน้าเขาใช้เดิมๆนะ ไม่ได้โหลดด้วย อืม เราแต่งแค่นี้ก็หาเงินได้แล้ว เครื่องยนต์ก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไร
ที่แรกกะว่าถ้ามันเชิดก็จะโหลดทีนี้มันมันไม่เชิดนะครับ
อืมอืมอืมมันอยู่ที่เทคนิคในการเรียงถังด้วยไหม
ดี ฮะก็มีส่วนครับ
ใช่ไหมฮะ เพราะว่าถังเวลาเราเรียงเราสามารถ แต่เราไม่ได้ใส่ด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ใส่ครับใส่สองใบ
แล้วเราต้องปูผ้าใบไหม
ไม่ต้องปูครับวางเลย
น้ำก็หล่นเก๋งหมดดิ
คุณม่าไม่ค่อยออกครับ
เหรออ๋อ
อืม
เพราะกุ้งเขาใส่น้อยเออ
ครับใช่ฮะ
แล้วก็ก็ใส่น้ำแข็งใส่น้ำนิดเดียวใช่ป่ะ
อืม
เราวิ่งยังไม่ทันน้ำกระชอกออกอะถึงไปแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่ ครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไม่ออกครับ
อ๋อ โอเคนะ เข้าใจนะครับนี่ฮะ สุดยอด โอเค ขอบคุณมากๆเลยนี่ฮะ มา เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมคันต่อไปครับ ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีด้วยครับ